เที่ยววัด กับออลินใช่ไหมคะโอ้ยเหยียบขา ยางจนเมื่อยอ่ะ
ออกกำลังกาย
วัด
ต้องถ่ายท่ามุม
อันนี้ก็เป็นวัดเขาศิลาลอยนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศด้านบนนะ
วัดอะไรนะเขาศิลาลอย
ใช่วัดเขาศิลาลอยนะ
เขาเสร็จแล้ว
ก็บรรยากาศคือสวยมากนะทุกคน ขึ้นมาก็วัดก็เริ่ม กำลังก่อสร้างนะครับ ก็จะเป็นการเทปูนเทอะไร อันนี้คือ เป็นพ่อปู่ใช่ไหม สวัสดีครับ พ่อปู่ขึ้นมา นี่ก็เป็นหยกนะเธอหยกมันดาเล
กำลังสร้างกำลังสร้าง
ราคาใช่ นี่ก็เป็นหยกหมดเลย
สาธุสาธุสาธุ
นี่เป็นหยกหยกหมดเลยนะเธอเนี่ย ราคาแพงมากนะนี่เป็นหยกหมดเลยนะ เป็นหยก
ไป
เป็นหยก นี่เป็นหยก นั่นเห็นไหมหยกเขียวอ่ะเห็นไหมหยกเขียวสวยเป็นหยกของแท้นะเนี่ย นี่ เป็นหยกของแท้นะทุกคน หยกที่มาจากพม่านะ
พ่อ ให้อลินถ่ายรูปด้วย
ใช่เดี๋ยวพ่อสั่งให้
ไม่
เป็น
อลินจะถ่ายพระ
ถ่าย อลินถือกล้องให้พ่อใช่ไหม จับดีๆครับ โอเคไป สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอะไร นี่ก็คือเป็นหยก หยกทุกคนหยกของแท้นะครับ หยกของแท้ที่มีมาสั่งมาจากพม่านะ เขาแกะอยู่ฝั่งพม่านะเธอแล้วเขาก็เอามาเนี่ย หยกสวยมาก เป็นหยก
แล้วก็แล้วที่งามค่ะ
เป็นหยกของแท้นะทุกคน อ๋อเขาใส่ได้อยู่ ไป
โอ้
ดูบรรยากาศ หนาวมาก
โหเห็นว่าอยู่
หนาว
วัดอะไรนะ
วัดเขาศิลาลอย
เราขึ้นมาอยู่บนวัดเขาศิลาลอยนะคะนี่มองเห็นเลยจ้า
วัดเขาศิลาลอยนะทุกคนก็
มองเห็นเมืองราชบุรี
บรรยากาศสวยมาก
เอานี่อลิน
อย่าเล่นนะพ่อจะถ่ายก่อน นี่บรรยากาศ
สูง
บรรยากาศ มองเห็นหมดเลยนะทุกคนนะ วัดเขาศิลาลอยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ให้อลินถ่ายรูปเอง
คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับทุกคนสวยมากบรรยากาศด้านบน
ถ่ายไปไงวะเราไม่ย้อนแสง
นี่โอเคทุกคนเดี๋ยวตามไปต่อนะทุกคนนะไปตามไปเลยอันนี้ก็คือเป็นหยกนะทุกคนนะเป็นหยกมานาเลนะครับที่สร้างขึ้นนะ แล้วก็มีพระแก้วมรกตนะ เป็นหยก เป็นอยู่วัดเขาศิลาลอยนะทุกคน ข้างบนก็คือเป็นยอด ฉัตรข้างบนนะ แล้วก็ไปชมบรรยากาศด้านนอกกันนะทุกคนนะ
อลินถ่ายด้วย
นี่เอาเลย
อลินจะถ่ายพา
เอาถ่าย โอเคถ่ายดีๆค่ะ ครับ ก็ไว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ มาชมบรรยากาศด้านนอกกันนะทุกคนนะ ก็ทำยังไม่เสร็จดีนะครับ ขึ้นมาตรงนี้คือหนาวมากเฮ้ย อันนี้คืออะไร โอ้ยแตกได้ไงเนี่ย แตกได้ไงอ๋อลมพัด แตกนะทุกคนลมแรงมากนะทุกคนนะ
มันก็ลมแรงมันก็แตก
บรรยากาศนะครับ ก็ นี่ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่ง ราชบุรีนะทุกคนในเมืองนะถ้าขี่ตรงไปนู่นข้ามเขาลูกนู้นไปก็เป็นเมืองราชบุรีนะครับนี่ฝั่งนู้นเป็นเมืองราชบุรี นี่ดูบรรยากาศโดยรอบนะทุกคนสวยมาก
สวย
วัดเขาศิลาลอย สวยมากครับ ก็ใครที่ จะมาก็สามารถ มาได้ทุกคนมาเที่ยวได้นะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับคือวัดเขาศิลาลอยก็เป็นวัดที่สงบเรียบร้อยก็คือเป็นวัดที่ พระพม่านะครับที่ท่านมาสร้างไว้นะครับ
พ่อหยุดก่อนอารินเห็นรถตัวเอง
หลวง ใช่ใช่ เป็นหลวงพ่ออะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้
แม่อารินเห็นตัวเองด้วย
ผมก็เป็นลูกศิษย์ท่านนะที่ รักและศรัทธาท่านนะทุกคน คือหนาวมาก <laughs> ลมเย็นมากทุกคนขึ้นมา นี่บรรยากาศโดยรอบก็ประมาณนี้นี่ ใช่ เป็นบรรยากาศดีมาก ก็ยังสร้างยังไม่เสร็จนะทุกคนก็ นี่ สวยมาก พ่อสวย บรรยากาศดีมาก
จับมือหน่อย
ดูดิ นี่เป็นหยก นะหยกของแท้แล้วนะเนี่ย หยกสวยมากดู วิจิตรมาก คือก็สั่ง แกะจากพม่านะทุกคนแล้วก็นำเข้ามานะครับทุกคนนี่ เป็นพระเป็นหยก เป็นหยกของแท้นะทุกคน แท้แล้วก็เป็น วัดที่ ชาวพม่าแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเรา เคารพและศรัทธามากแล้วก็เวลามีกฐิน เวลามีกฐินมีอะไรก็โหตอนนั้นที่ผมมาได้เป็นล้านนะทุกคน คือได้เยอะสุดก็ประมาณกฐินประมาณสัก3 ล้านกว่านะ คือวันเดียวนะครับทุกคนเป็นกฐินคือเยอะสุดคือผมเคยสอบถามหลวงพี่แล้วประมาณ3 ล้านกว่านะครับก็มีส่วนมากจะเป็น พม่านี่คือ 90% เลย 95% นะครับที่มาทำบุญที่วัดนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ราชบุรีนะครับ คือพม่านี่คือ 95% คนไทยก็ประมาณผมให้แค่ 5% นะที่ผมมานะครับที่ผมเคยมาช่วยงานหลวงตา
เฮ้ยเธอจับมันทำไม
ที่เคยช่วยงานหลวงตาก็ คนไทยเราก็ประมาณ 5% นะครับที่มาทำบุญวัดนี้ส่วนมากก็จะเป็นพวก เพื่อนบ้านเราพม่าที่อยู่ เขาเรียกไอ้ที่อยู่ในกรุงเทพเขาเรียกอะไรนะเธอ ที่พม่าเขาชอบอยู่กันอะฝั่งพม่าอยู่ในกรุงเทพอะ โรงงานอะไรนะ พวกไอ้โรงงานพม่าที่เขาชอบอยู่มหาชัยนะครับ มหาชัยแล้วก็ ใน แถวสมุทรปราการนะครับคนเยอะมาก ก็ชอบมาทำบุญที่วัดนี้วัดนี้ก็ตั้งอยู่ที่ จังหวัดราชบุรีนะครับจังหวัดราชบุรีสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีวัดเขาศิลาลอยนะครับทุกคนใครที่ชอบ วัดทำเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นวัดพม่าก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะทุกคนนี่ ถ้าเราสังเกตก็มีจะเป็นบทสวดของ พม่านะครับนี่ นั่นนี่คือเป็นบทสวดของพระพม่านะทุกคน ตอนนี้ผมก็มากับออริน ก็เดินขึ้นไปเดินขึ้นลงแล้วเรียบร้อย เป็นวัดที่
ใจแจ้ใจแจ้ ไม่จับหมานะไม่จับนะมาลงทางนี้
ก็วัดที่ยังก็สร้างยังไม่เสร็จนะทุกคนก็ใครที่จะมาร่วมทำบุญก็สามารถมาร่วมทำบุญได้นะทุกคนนะ
เดินดีๆมีแต่ขี้หมา
โอเคเดี๋ยวตามไปต่อนะทุกคนไป นี่บรรยากาศข้างบนสวย
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง
สวยมากนี่ก็ประมาณโดยรอบ อันนี้ก็เข้ามาก็วัดก็สวยมากนะทุกคน หลวงพ่อไปไหนครับพี่
หลวงพ่อไปธุระครับ
หรอหลวงพี่ก็ไม่อยู่
หลวงพี่เราไปด้วย
ผมโทรหาหลวงพี่ไม่ ติดอยู่แต่ไม่รับ
ไม่ละใช่ไหม
<laughs> ผมเคยมาอยู่ที่นี่ไงเคยมาช่วยงาน
ข้าวครับพี่
หรอจะไปตั้งแต่วันไหนครับ
อ๋อยังไม่รู้ครับจะกลับ
อ๋อ
น่าจะกลับที่เย็นมั้ง
ครับอ๋ออันนี้ก็คือเป็นวัดนะทุกคน นี่เป็นวัด นี้ สวยมากเอาเรียนเนี่ยเอาให้ท่านแตะหัวให้ นี่เอานิ้วโป้อันนี้เอาจิ้มหัวนี่เอานิ้วจิ้มหัวนี่ ก็คือให้ท่านจิ้มหัวให้นี่สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะนี่คือ พระ พอแล้วพอแล้วค่ะนี่ ก็ท่านใดที่มาก็สามารถมาได้นะทุกคน นี่ ก็มี ประชาชนมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาเรื่อยๆก็สามารถมาร่วมทำบุญได้นะครับ ก็ผมก็มาหาหลวงตาหลวงตาก็ไม่อยู่ หลวงตาก็ไม่อยู่หลวงพี่ก็ไม่อยู่ ก็ผมก็เป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ ก็ได้มากราบท่านแต่ท่านไม่อยู่แต่ผมก็ขออนุญาตท่านขึ้นไปชมด้านบนก่อนโอเค เดี๋ยวผมก็จะ ได้เดินทางกลับแล้วออลินมานี่ครับออลินมานี่ เดี๋ยวก็จะได้เดินทางกลับแล้วแล้วก็จะให้ออลินปิดคลิปนะคะโอเค
รองเท้าหนู
ใช่เอาออลินปิดคลิปก่อนค่ะใคร
ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ